สวัสดีครับ สวัสดีช่องพลายนิ้งหน่อง channel นะครับ สวัสดีแม่แม่สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีแม่แอฟแม่แอดด้วยนะครับ วันนี้ผมก็หยุด พ่อพลายนิ้งหน่อง1วันนะครับ ไปตัดหญ้านะครับนี่ ตัดหญ้าลำมาให้นะครับ เพราะว่าสับปะรดเราก็หมดแล้วนะครับ พ่อพลายนิ้งหน่องก็กินหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็หยุดให้พ่อพลายนิ้งหน่องนะครับ ก็ เสียใจมากนะครับ ลูกของพ่อพลายนิ้งหน่องนะครับ ที่เสียไปนะครับ น้องม่อนนะครับ ก็หลายๆอย่างเนาะครับเนาะทั้งมีโรคทั้ง น้องม่อนก็ขี้ไหลนะครับ ไม่หายแล้วก็ ไม่รู้นะครับ ก็ทานยาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้เสียไปนะครับ วันที่เสียก็อยากไปนะครับ อยากไปมากนะครับแต่มันไปไม่ได้จริง ๆนะครับ เพราะว่าเราไป กลัวจะได้ติดเชื้อติดอะไรเข้ามาอยู่ในช้างด้านในนะครับ ช้างด้านในอยู่ในสวนก็เยอะนะครับเพิ่งคลอดก็ 3-4 ตัวนะครับ อยู่ในสวนนะครับ ไปนะครับ เราก็ อยากไปจริงๆ แต่ไปไม่ได้นะครับ พอช้างอยู่ในสวนนี่เพิ่งคลอดเต็มเลยนะครับ นี่เพิ่งจะออกอีกก็เยอะนะครับนี่ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ออกไปเกี่ยวหญ้าก็ต้องมาระมัดระวังนะครับ ออกไปเกี่ยวหญ้านะครับ ช่วงนี้ช่วงอากาศด้วยนะครับ ทั้งลมทั้งฝน ทำอะไรก็ยากนะครับ เสียใจมากนะครับ เสียใจกับพวกน้องๆป้าๆลุงๆด้วยนะครับ ครอบครัวของน้องไดมอนด์นะครับ ก็พี่น้องกันกับผมนี่แหละครับ พี่น้องกันนะครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ อยู่บ้าน ใกล้เคียงกันนะครับ ที่เสียน้องม่อนไปนะครับ ก็อยากไปจริงๆโอ้มัน ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ผมเสียใจมากนะครับ ก็แม่แม่ป้าป้า พี่พี่น้องๆก็ทำหน้าที่กันดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดดีแล้วนะครับ หาความแนะนำที่ คนเข้ามาบอกหลายๆช่องทางนะครับ เพื่อจะให้น้องม่อนหายนะครับ แต่ว่าก็ ไม่คิดไม่ฝันเนาะครับเนาะว่าจะไปเร็วนะครับ ผมก็ ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะครับ ดูแลพ่อพายนิ่งหน่องตลอดนะครับ ต่อไปนะครับนี่ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับนี่ ก็วันนี้ก็หยุดด้วยนะครับ นี่ไปตัดหญ้าให้พ่อพายนิ่งหน่องนะครับ นี่เพิ่งกลับมานะครับ ก็ไปไหนก็ยากนะครับ ทุกวันนี้เพราะว่าโรคนี้มา ส่งผลกระทบกับพวกช้างนะครับ พวกช้างมากนะครับนี่ ก็ช้างอยู่ในสวนก็เยอะนะครับ ออกลูกเยอะด้วยนะครับ ก็เราก็ ทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับ ไปไหนก็ยากนะครับแม่ๆครับ วันนี้ก็หยุดไปตัดหญ้านะครับ เพราะว่าสับปะรดที่แม่แอดให้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ผมก็ต้อง ไปหาหญ้าให้พ่อพายนิ้งหน่องนะครับ วันนี้ก็เลยหยุดนะครับ หยุดพ่อพายนิ้งหน่องนะครับ เพราะช้างเกิดลูกคลอดลูกก็เยอะนะครับ อยู่ในสวนนะครับ ไปไหนก็ยากนะครับ ไปหา ครอบครัวของน้องไดมอนด์ก็ไปยากนะครับ ไปสวนก็ยากนะครับ เพราะว่า กลัวนะครับ กลัวจะติดเชื้อติดอะไรเข้ามาด้วยนะครับ ติดมาก็ จะส่งผลกระทบกับช้างด้านในนะครับ ก็จะคลอดลูกก็อีกหลายตัวนะครับ ทายาทของพายนิ้งหน่องก็หลายตัวนะครับ อีก2 เดือน 3 เดือนนี้นะครับ ทายาทจะเพิ่งจะเกิดนะครับ ของพ่อพายนะครับ นิ้งหน่องนะครับ ก็ทำอะไรก็ทำยากๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ส่งกำลังใจให้พ่อควร และชาวช้างทุกคนนะครับ แม่ๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็จะดูแลพ่อพายนิ้งหน่องไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ ทำอะไรก็ยากนะครับ สวัสดีแม่ๆตอนเย็นด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อนิ้งหน่องก็กินแต่หญ้าตัดหญ้ามานี่กินดูครับนี่ รถใหญ่หนึ่งกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนี่ กินดีมากนะครับนี่ กินแล้วก็เล่นเหมือนเด็กนะครับนี่ชอบเล่นชอบอะไร เดี๋ยวก็วิ่งไปนู่นนะครับเนี่ยวิ่งแล้วก็นอนเล่นนะครับ นอนแล้วก็ร้องแป้วแป้วนะครับ พูดหน่อยก็ไม่ได้แล้วครับนั่นนะจะขออีกแล้วครับ ขออีกแล้ว พ่อควรก็ ดูแล อย่าง ดีนะครับ ไม่เคยปล่อยให้พ่อพายนิ้งหน่องอดอยากนะครับนี่ ต้องกินตลอดเวลานะครับ พ่อพายนะครับนี่ กินเหลือแต่ใบแห้งนะครับนี่กินดีมากนะครับยา เพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมาแต่ตัดหญ้าให้พ่อพายนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไป หากับข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่างๆผมจะมาไลฟ์พ่อพายนิ้งหน่องให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ